เอ่ออยากรู้ว่าทุกครั้งที่จะมีการเดินทางหรือว่าขึ้นยานพาหนะเนี่ย ผมมักจะปวดท้องอุนตลอด ปวดน้อยปวดมากแต่ก็ปวดทุกครั้ง แต่ว่าเวลานั่งรออยู่บ้านเฉยๆก่อนไปเนี่ยมันไม่ยอมปวดสักที
อืม
ต้องให้แบบพอกำลังจะออกข้างนอกอ่ะ หรือว่าไปที่ที่หาห้องน้ำยากๆมันถึงจะปวด มันเป็นที่จิตใต้สำนึกเราหรือเป็นที่ร่างกายเราครับ มันเป็นบ่อยมาก
เออ
จนเราอยากจะจัดการให้เรียบร้อยได้รบกวนด้วยค่ะ คือร่างกายเราเหมือนที่บันบอก มันจะมีระบบประสาทที่ประสานงานกันอยู่ มีระบบ sympathetic กับ parasympathetic
อืม อืม
ไอ sym เนี่ยมันจะ activate พร้อมกันหลายระบบในยามที่เอ่อเกิดภัยหรือเกิดเรื่องเกิดความแบบตื่นเต้นกังวลอะไรขึ้นมา
เออ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นในธรรมชาติก็คือเขาเรียกว่าให้เราถ้าไม่สู้ก็หนี
อือฮึ
อืม
fight or flight
อืม
เออซึ่งเอ่อการจะสู้หรือการจะหนีให้ดีเนี่ยมันต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมในในระบบอวัยวะต่างๆ
อืม
อันนี้คือความ make sense ในทางวิวัฒนาการนะ
อือฮึ
เช่นเอ่ออาหารในกระเพาะหยุดย่อยไปก่อน
อืม
เพราะว่าควรจะเอาพลังงานทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ที่กล้ามเนื้อ
อ่า
เตรียมจะวิ่งหนีหรือไม่ก็เตรียมจะต่อสู้ ยังไม่ต้องคือยังไม่ต้องมาย่อยอาหารตอนนี้อ่ะ
อา หยุด หยุดโรงงานก่อน
เออ แต่ถ้ามีอาหารที่ย่อยแล้วแล้วค้างอยู่ในลำไส้
อืม
ให้รีบทิ้งโหลดออกมา
อืม
อืม
บีบตัวให้มันออกมาให้หมดเพื่อที่ว่าน้ำหนักตัวจะได้เบา
อ๋อ
คล่องตัว
เพราะว่าอย่างหมีจะสู้กันน่ะ มันจะขี้ก่อนนะ สิ่งแรกที่หมีสองตัวกำลังจะวิ่งเข้าปะทะกันน่ะมันจะปุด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 ขี้ออกมาก่อน
เออ อืม
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยแบบตบตีตบตีกันอย่างเงี้ย
อา
คือเป็นการทิ้งทิ้งน้ำหนักส่วนเกินออกก่อน
โหลด อืม
เออ แล้วก็ระบบร่างกายอย่างอื่นก็เช่นกัน เช่น
หัวใจสูบฉีด
ม่านม่านตาขยาย หัวใจเต้นรัว ปอดขยายหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน
อืม
อืม
สอดคล้องกันไปกับการเตรียมตัวที่จะเอาชีวิตรอด
ค่ะ อืม
เออ เพราะฉะนั้นระบบที่คุณแบบปวดขี้เมื่อเมื่อตื่นเต้นเนี่ย มันเป็นระบบที่เคยช่วยชีวิตบรรพบุรุษของพวกคุณมาก่อน
ครับ
ถึงแม้ทุกวันนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาต่อการ
อืม
ต่อการทำงาน
การเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่
ของเรา